เมตตาเนี่ยหนีไม่พ้นสีผึ้งของท่านนะครับ
มีสีผึ้งด้วย
จนลิงแบบ สละสีผึ้งตลับนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
สละทิ้งเลย
ไม่ดีอ่ะเมตตาก็ดีสิ
ไม่รู้ว่าจะพูดดีหรือเปล่า
เราก็มาคุยกับอาจารย์ลิงต่อนะครับเหมือนเดิม
ครับ
เมื่อกี้ตอนท้ายที่เราคุยกันไว้เรื่องตัวพระเครื่องที่เราค้างไว้เมื่อกี้ก็คือว่าพุทธคุณ
ครับ
โดยส่วนใหญ่พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยพุทธคุณ ไปในทิศทางไหนหรือว่าครอบจักรวาลเลย
ถ้าพูดถึงผมนะผมเนี่ยใช้พระเครื่องหลวงปู่เนี่ยผมห้อยองค์เดียว
อืม
ก็ตั้งแต่ขับรถขับลาหรืออะไรมาเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยผมก็ยังถือว่าเป็นที่หนึ่ง ครับ
อืม
ถ้าไม่ห้อยหลวงปู่ทวดก็ห้อยพระหลวงปู่ศิลา
อืม
เรื่องเกี่ยวกับลมเพลมพัดเหตุเพศภัยของไม่ดีผมก็เชื่อว่าพระหลวงปู่ก็ช่วยได้
ของไม่ดี
อย่างประสบการณ์เนี่ยองค์นี้เลย อันนี้เป็นสมเด็จน่าจะยุคต้นๆของท่านประมาณปี42 43ประมาณเนี่ยครับ
มีสร้างสมเด็จด้วยเหรอครับ
ท่านกดเอง
กดเองเลย
ทำเองแล้วก็ตากอยู่ ลานกุฏิเอามาแจกคนที่เอาไปถวายผ้าป่า
ประมาณปีไหนครับ
อืม
ประมาณปี42 43ประมาณนี้ครับครับ
อืม
ก็เหลือองค์เดียว ก็ใช้สมเด็จรุ่นเนี้ยชื่อว่าสมเด็จรุ่นหลวงปู่ช่วยด้วย เพื่อนผมนี่แหละ
ชื่อดี
เจอของดีเลยครับแบบถ้าเกิดเรา พูด แบบไม่ต้องมาอวดอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยเขาว่าเขาเจอผี
วิจารณญาณ อืม
กระโดดเข้ามาหน้าต่างในห้องเลย
อืม
ครับฝัน
อืม
แล้วก็เรียกร้องหลวงปู่ช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยเกิดเป็นชื่อรุ่น
มา
ชื่อรุ่น
เลย
แล้วก็ประสบการณ์ก็ ไม่มีราคานะฮะเพราะว่ามันไม่ได้แบบอยู่ในทำเนียบที่เขาเล่นหากันแต่ว่าก็มีคุณค่า
อ่าอ่า
เพราะ
ทาง
ทาง
ตอนนั้นท่านหลวง
ใจ
ใจ
ปู่ทำแจกเฉยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนก็ไม่เยอะ
ทำแจกฟรี น่าจะประมาณหลักร้อยครับ
อืม
ครับท่านกดเองแกะคือหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่แกะพิมพ์เองด้วยนะครับ
อืม อ๋อ
ท่านใช้เหล็กของท่านเนี่ยแกะลงไปในหินอ่อนทุกวันเนี่ยหินอ่อนหลายๆอันเนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่ยังมีให้เรา
ยังมี
จากที่ผมเห็นเมื่อกี้แล้วท่าน
ครับ
มีความสามารถด้านศิลปะเมื่อกี้จากในผ้ายันเมื่อกี้
ใช่ ใช่
ผมเห็นที่มีเป็นรูป
หนุมาน
หนุมานธงอะไรเนี่ยที่
ครับ ครับ
สวยดีนะ
มีปืนมีอะไร
ครับ
เออ
ด้วยอืม
หลวงปู่ท่านวาดรูปสวยมาก
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่แบบ คืออย่างเงี้ยหลวงปู่ท่านก็ถักเองนะครับ
อ๋อ
ท่านถักเองท่านทำเองหมด
เอาเหรอ ไม่ได้ทำเฉพาะตัวข้างในตะกรุดข้างในเหรอ
ใช่ครับท่านถักเองแล้วก็
เฮ้ยท่านมีศาสตร์เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ กะลาของท่านเนี่ยโอ้เสียดายว่าผมเอาไปเลี่ยมอยู่ แบบโอ้โหท่านแกะสวยมาก ครับ
แกะเป็นรูปอะไรครับ
เป็นรูปหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน
ปกติกะลาที่ผมเห็นทั่วไปก็จะเป็นพระราหู
ราหู
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
อืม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  โอเค
ครับ
ท่านชอบอะไร สมมุติว่าผมจะไปกราบท่านเนี่ยหมายถึงว่าเอาไปถวายท่านนั้นชอบอะไร
เออ
ชอบในที่นี้หมายถึงวัตถุมงคลหรือว่าอะไรครับ
แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ลิงจะแนะนำว่าเฮ้ยถ้าพวกเราไปกราบท่านติดอันนี้ไปให้ท่านท่านชอบ
แต่ถ้าจะพูดถึงว่าท่านชอบอะไรจริงๆนะหลวงปู่ท่านชอบพระสมเด็จนะพี่เอ
<laughs> ใช่วันนี้ท่านก็ขอดู
มึงหลิวตากันอีกแล้ว
ท่านขอดูท่านขอดูแล้ว
หลวงปู่ท่านชอบพระสมเด็จ ครับแล้วก็
อืม
อาหารการกินนี่ท่านไม่ติเลย ท่านฉันได้ ทุกอย่างยังไงก็ไปรวมกันอยู่ในบาตรของท่านอยู่แล้วครับผมก็คือเรื่องอาหารการ
อืม
ปลงแล้ว
กินเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องทุกอย่างเนี่ย หลวงปู่ท่านไม่ยึดติดอะไร
ท่านให้พี่อะไรนะพี่ผู้หญิงที่อยู่นั่นนะ
ครับ
ถ่ายรูปไว้
หมายถึงว่าตรงองค์สมเด็จอะไร
ครับ
อืม
ถ่ายรูปพระสมเด็จไว้
แล้วท่านไม่ชอบอะไร
ครับ
ที่พี่
ฟ้า หลวงปู่เป็นคนที่ไม่ชอบฟ้าผ่าเป็นอย่างมาก
อ๋อเหรอ
ผมอนุมานเอาเองคิดไปเองว่าท่านเรียนวิชาสายนี้
อืม
คือทุกที่ที่หลวงปู่ไปนอนท่านต้องมองเห็นฟ้าตลอด จะมีมิดชิดเป็นปูนท่านไม่อยู่เลยครับจะต้องเป็นไม้แล้วก็มีช่องอะไรสักอย่าง
มีร่อง อะไรอะ
ที่สามารถให้ท่านเหลียวเห็นพระจันทร์เหลียวเห็นพระอาทิตย์ได้
อืม
ครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายครั้งมากแบบลูกศิษย์นั่งกันอยู่เต็ม ศาลาเนี่ย ได้ยินเสียงฟ้าเปรี้ยงเดียวหลวงปู่จะลงจากกุฏิทันที
เอามันเป็นวิชาท่านอะไรอย่างนี้นะ
ไปไหนอะ
ไปอยู่ในห้องน้ำไปอยู่ในที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นั่น
เหรอ
ผมก็ยังแปลกใจว่าหลวงปู่ท่านกลัวฟ้าผ่ามาก ผมว่าเป็นวิชาของท่าน
อืมอ่ะโอเคนะ
ครับ
ก็คือประมาณนึงอะผมว่า
เป็นเกร็ดที่
เออมัน
ถ้าไม่ได้เจออาจารย์ลิงก็ไม่รู้นะ
ใช่
ครับ
ไม่มีใครรู้นะจริงๆแล้วอะ
ครับ เรื่องนี้แบบถ้าเกิดเป็นลูกศิษย์ที่อยู่กับหลวงปู่มานานเนี่ยจะรู้เลยว่าท่านไม่ชอบเสียงฟ้าผ่า
อืม
นี่ฝนตกก็ไม่ต้องไปใกล้ๆไปหาท่านนะ
เมื่อกี้ลิงก็โทรหาไงเมื่อกี้เนี่ยโทรหาขอคุยกับหลวงปู่ พี่แอมก็บอกว่า คุยไม่ได้ตอนนี้ฝนตก
ฝนตก อ๋อ
อืมกลัวฟ้าผ่า
ท่านก็จะอยู่ของส่วนตัวท่านเพราะว่ามันมีเดี๋ยวมันจะมีวาระแบบนี้มันอ๋อโอเค
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
เข้าใจได้เข้าใจได้
ครับครับ
ไม่พี่เอมีอะไรอยากจะถามอาจารย์ลิงอีกไหม
นี่แหละก็เรื่องอย่างเงี้ยอย่างหนุมานเนี่ย
ครับ
เอาเป็นว่าหลวงปู่ก็เคยบอกว่าอะไรนะอะไรอะไรให้เก็บเนื้ออะไรไว้นะผมจำคำหลวงปู่ได้นะ
ครับ เนื้อมหาชนวน
ใช่ผมก็เก็บนะเนื้อมหาชนวนเราเก็บไว้
ครับ ครับ หนุมานนี่ก็เป็นทีม เฮียสุรนันท์ทีมพี่ก๊อฟทีมพี่เมธสร้างขึ้นมาก็จากวิชาที่อยู่ในมหายันก็คือเป็น
อืม
หนุมานหางเจ็ดขด
อืม
อืม
ครับผมก็คือใช้ตำรับโบราณของท่านสร้างครับผม
อืม
อันนี้พุทธคุณทางไหนครับ
อันนี้ก็ ก็น่าจะเป็น
ตามหนุมานน่ะ
ฮะ ใช่ครับผมตามฤทธิ์ของหนุมาน
แคล้วคลาด คงกระพันชาตรีแล้วก็
ครับ
เป็นสไตล์นักรบ
ลบไม่แพ้
ครับ
นายรักอะไรอย่างเงี้
นาย
ครับ
ยนายรัก
อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในมหายันที่เป็นเคล็ดวิชาของหลวงปู่ก็คือพระอุปคุต
โอ้ยองค์นี้สวยเนาะ
อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าพระอุปคุตเนี่ยดีเด่นเรื่อง
รวย
กันผี
อ๋อเหรออ้าว
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอพระอุปคุตใน
พระอุปคุตหลวงปู่เนี่ยผีกลัวมาก
มันต้อง
เพราะว่า ทุกครั้งเนี่ยที่จะมีการจัดงานใหญ่ใดๆก็ตามเขาจะอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากน้ำเพื่อรักษามณฑลพิธี เหตุเพศภัยพยามารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเกรงพระอุปคุตมาก
อืม อ๋อท่านฤทธิ์เยอะเนาะ
มา ท่านฤทธิ์เยอะมากครับผมแล้วก็มีแบบปางที่พระอุปคุตเนี่ยดึงสายประคตออกมาที่รัดคอพญามารอย่างเงี้ยครับก็คือผีนี่กลัวพระอุปคุตพูดแล้ว
อ๋อที่
ขนลุกอีกแล้ว
ไม่ใช่แค่รัดคอเฉยนะเสกให้เป็นหมาอะไรด้วยนะผมจำได้นะ
ครับ ใช่ครับ
คือเหมือนปราบมารนะนะ
ก็
ใช่ครับผม
คือพระอุปคุตเนี่ยเป็นองค์ที่พระพุทธเจ้าท่านแบบไปปราบอันนั้นไปปราบอันนี้
แล้วก็มีนัยยะอีกในนัยยะหนึ่งว่าพระอุปคุตเนี่ยท่านยัง ไม่นิพพาน
ใช่เหมือนท่านจะรักษาพระพุทธศาสนา
ท่านยัง ครับ ท่านยังอยู่ในสะดือทะเล
อืม
ทุกครั้งที่มีการจัดงานใดๆก็จะอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากน้ำแล้วก็พระอุปคุตรุ่นของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย
เป่งพุทธ ทางเหนือเรียกเป่งพุทธ
อันนี้คุณมาร์คสร้าง
อืม
เสกในน้ำโขงในรอบ100 กว่าปี
เสกในน้ำ
เสกในน้ำโขงแล้วอัญเชิญขึ้นมาจากท่าน้ำโขงหน้าวัดพระธาตุพนม แล้วมาเสกในองค์พระธาตุพนมอีกรอบหนึ่ง อันเนี้ย
แล้วหลวงปู่ไปเสกเองอีกป่ะครับ
ท่านก็เสกอีกคำรบหนึ่งที่วัด
อืม
ผมบอกเลยว่า
พิธีแบบเข้มขลังสุดๆอ่ะขอชมนะ
พระอุปคุตในตอนนี้ในกลุ่มนี้เงียบมาก
อืม
ไม่มีการซื้อการขายผมไม่รู้ว่าพระอยู่ไหน
อ่า ตอนนั้นสร้างประมาณกี่องค์วะ
ไม่เยอะครับ 2-3 พันประมาณนี้เนื้อเงิน
เงียบเลยเหรอ
เงียบเลย
จะโทรหามาร์กดีกว่า
เงียบกริบเลยคุณมาร์ค
มาร์คซักเคอร์เบิร์กเหรอ
<laughs> คุณก็เล่นไปดิ
ครับ
คุณมาร์ค
แล้วก็ท่านเนี่ยเขียนยันเฉพาะด้านหลังเป็นยันพระมหาอุปคุตอันนี้ก็คือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยผมเชื่อเลยว่า
อืม
เวลาผมจะเดินทางหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างเงี้ยผมยิ่งแบบเป็นประธาน
อืม
กู้ภัยอย่างเงี้ยครับ เวลาไปเอาศพคนห้อยคอตายมานั่นนี่นี่เนี่ย
อืม
ถ้าจะ เชิญพระองค์หนึ่งไปต้องเป็นพระอุปคุต
ไว้ป้องกัน
ขนาดพญามารยังแพ้น่ะนับภาษาอะไรกับผีตายหาตายโหง
อืม อืม
มีอะไรมีองค์ไหนของพระหลวงปู่ที่เป็น
ครับผม
สายแบบ
เมตตา
เมตตาค้าขายมงคลรุ่งเรืองทรัพย์สินเพิ่มพูน
จะเล่าให้ฟังเรื่องเมตตาเนี่ย
อืม
ลิงเจอมากับตัวแล้ว
อืม
เมตตาเนี่ยหนีไม่พ้นสีผึ้งของท่านนะครับ
มีสีผึ้งด้วย
จนลิงแบบ สละสีผึ้งตลับนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
สละทิ้งเลย
ไม่ดีอ่ะเมตตาก็ดีสิ
ไม่รู้ว่าจะพูดดีหรือเปล่า
เอามันมีเหตุอีกแล้วมีเหตุอีกแล้ว
คนที่ 9 คน มันจะเกิน9คน <laughs> ที่ท่านพูด
ไม่รู้ว่าจะพูดดีหรือเปล่า เรื่องเนี้ยมีตัวละครทุกวันเนี่ยก็ยังอยู่
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอ่ยอะไรใดๆถึงบุคคลพาดพิงแล้วกันเอากรณีเรื่อง
อืม เอาแค่สถานการณ์
เป็นสีผึ้งพราย ขออนุญาตไม่เล่าถึงที่มา
อืม
ได้ครับ
ก็ ใช้ดีมากค้าขายหนึ่งแต่ที่ดีกว่าค้าขายก็คือมหาเสน่ห์
ในชู้สาวเหรอ
คุณก็ไปเจาะลึกขนาดนั้นสิเออ
อันนี้ไม่อยากเล่าหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่า แบบ
เฮ้ยเล่าสู่ได้
มันจะไปสายต่ำแต่ว่าอันเนี้ยท่านก็เหมือนกับว่าท่านทำเพื่อลองวิชาของท่านแต่ทุกวันนี้สายพงสายพรายเนี่ยไม่มีมานานแล้วสำหรับหลวงปู่
อืม อืม อืม
แต่อาจจะเกิดตอนที่ท่านยังหนุ่มๆที่ท่านกำลังทดลองนั่นนั่นนี่นี่
อืม
สีผึ้งตลับเนี่ยผมเก็บไว้กับตัวเองเนี่ยเกือบ20 ปีผมเพิ่งมาสละเมื่อปีนี้เอง สละทิ้งไปเลย
โอ้ย
ให้เขาไปเกิด
โอเค
อืม
โอ้โหแบบแค่คิดว่านี่นะ คนนี้อ่ะ
อีกแล้ว
แบบเราไม่ฝันเลยว่ามันไอคนนี้โอ้โหมันไฮโซมันนางฟ้ามันจะมาถึงท้องเราได้ยังไง
อันนี้คุณบอกว่าคุณกินแล้วเหรอนี่คุณบอกคุณพูด
อิ่ม
ไม่เลย
ถึงท้องคุณใช้คำว่าท้องนะ
เข้าท้องไปแล้ว
อาจารย์ คุณใช้คำว่าท้อง
มึงก็ไปจี้เขาเนี่ย
เอาเหรอ ก็ผมอยากรู้
เขาสาแบบยกกรณีให้ฟัง
ผมก็เลยขอหลวงปู่ว่าเนี่ยผมใช้งานเขามามากแล้วผมขอให้บุญทั้งหมดเนี่ยเกิดกับเขานะหลวงปู่
อืม
สละสีผึ้งตลับเนี่ยทั้งแผ่นกะโหลกแผ่นหนึ่งด้วยนะอยู่ในตลับเนี่ย
อืม
เอาลงหม้อแล้วก็ปรุงใหม่แล้วก็สีผึ้งชุดนั้นเนี่ย ก็ถูกกระจายแล้วก็ทำบุญทั้งหมดกับหลวงปู่
อืม
งั้นก็คือสลายไปหมดแล้วถูกไหม
ก็คงสลายไปหมดแล้ว
แล้วมีใคร
โอ้โห ผมโคตรห่วงเลยแบบผมทำใจอยู่เป็นเดือนน่ะ
มีอาจารย์มีคนเดียวไหม
มีกับ
มันต้องมีคนอื่น
ต้องมี
แต่ก็ไม่รู้แหละ
ครับ
ได้กับมือหลวงปู่มาใช่ปะ
ใช่ครับ
ไปขอหลวงปู่หรือว่าหรืออยู่ดีหลวงปู่ให้มาหรือว่า
ก็ ประมาณว่า คึกคะนองวัยรุ่นหลวงปู่ครับเนี่ยจะไปเรียนมหาลัยเนี่ย ขออะไรเมตตาเมตตาหน่อยเมื่อก่อนจะไปคงกระพันทำไม เราก็ต้องเมตตาสิครับ
อื
ตอนเป็นหนุ่มๆอย่างเงี้ยเงินก็ไม่รู้จะหามาทำไมตอนหนุ่มๆนักศึกษาอย่างเงี้ยเอาเมตตาดีกว่า
ม อืม
แต่ใช้แล้วเนี่ย ผมบอกเลยผมไม่เคยเชื่อเลยนะ แต่ผมต้องเชื่อ
อิ่มเลยว่างั้น หมายถึงว่ากินข้าว
คือที่คือ
คุณไม่ได้ไปกิน
เหมือนเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงปู่มหาศิลา
อืม
เอ๊ะเมื่อก่อนท่านชื่อหลวงปู่หินป่ะครับ
ท่านชื่อหลวงปู่บินครับ
หลวงปู่บินนะครับ
ใช่
อืม
แล้วคำว่ามหาศิลาท่านมาได้ยังไง
ชื่อจริงท่านชื่อศิลา
อ๋อ
ตอนท่านสอบมหาได้เขาก็เลยเรียกท่านว่ามหาศิลา แต่จริงๆชื่อเล่นท่านจริงๆชื่อเด็กชายบิน
อ๋อ
หลวงปู่บิน
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยมีใครเรียกท่านว่าหลวงปู่บินแล้วครับท่านก็เรียกว่าหลวงปู่ศิลา แล้วคนเนี่ยก็คิดว่าศิลาไปพ้องกับคำว่าหิน
ครับ
เขาก็เลยเรียกว่าหลวงปู่หิน ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจได้เพราะผมเคยได้ยินมาว่า
ครับ
เอ๊ะด้วยความว่าศิลาคือหินแล้วเคยได้ยินมีคำกล่าวว่าหลวงปู่หินใช่หลวงปู่หินไหมผมก็เลย
ครับ
ถามอาจารย์ลิงนี่ถ้าไม่ใช่กุฏิก้นศิษย์ก้นกุฏินี่ไม่มีทางเลยนะ
คน ครับ
ไม่มีทางได้สีผึ้งอันนี้มานะ
อิ่มท้องอิ่มท้อง
ตอนเนี้ยสีผึ้งลูกๆของตลับเนี่ยโอ้โหไปเกิดเยอะแยะมากมาย
พอเถอะครับ พอแล้วพอแล้วนะครับ
<laughs> แบบ ไม่ใช่แค่เรื่องเสน่ห์นะฮะมีพี่ชายคนหนึ่งบอกว่าโอ้ยไอ้ลิงพี่เนี่ยเจอบางอย่างมาแล้วพี่คนเนี้ยพระเครื่องอื่นเขาไม่ค่อยเก็บเลยนะใครมีสีผึ้งเนี่ยเอามารับหมดก็คิดว่าพี่เป็นบ้าหรือว่าพี่เก็บแต่สีผึ้งเนี่ยมันไม่เป็นราคาเราจะไปขายยังไงใครจะไปรู้ว่าสีผึ้งจริงสีผึ้งปลอม
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เขาว่าเขาเคยรอดศาลมาแล้ว แบบขาเนี่ยเข้าคุกไปครึ่งตัวแล้วเนี่ย ปรากฏว่า พยานเนี่ยกลับคำให้การแล้วก็ย้อนส่งผลดีมาให้
อืม
ชนะคดีรอดจากคดีความต่างๆแม้กระทั่งเป็นคดีทางแพ่งธนาคารฟ้องมาแล้วเนี่ยเขาจะเข้าคุกวันพรุ่งนี้เนี่ย ปรากฏว่า
รอด
ธนาคารก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันคุณ
ประนอมหนี้กันเถอะ
จากนี่เอาสมมุติ3 ล้านฉันให้คุณจ่าย500,000ก็พอผ่อนได้2 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพลิกแพงมี ทำให้เรารอดพ้นจากใช่ครับผม
เรื่องที่ไม่น่าเชื่อ
ยิ่งคุยยิ่งลึกไปเรื่อยนะอาจารย์ลิง
โอ้โหเยอะมากลิงเล่าไม่หมดลิงบอกเลย
คืนนี้นอนนี่ไหม
อืม <laughs> จะมีแล้ว
เพื่อมีอะไรต้องคุยอะไรกันเรื่อยเปื่อย
เดี๋
จานต้มไก่ไว้แล้ว
ยวออกไปจิบไวน์ยิ่งจะมีเรื่องเล่ามากกว่านี้
อันนี้ไม่ต้องคุยเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงในพวกเราเองไม่ต้องคุย
เออเออ
ครับก็จะมี
พระอุปคุต
คงกระพันชาตรีของหลวงปู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกรุดครับ
อืม
ตะกรุดเนี่ยเรื่องปืนยิงเนี่ย ไม่อยากจะพูด
ศาสตร์ของหลวงปู่นี่มีทุกศาสตร์จริงๆนะ
ครับ
ก็ดูผ้ายันผืนนั้นสิ
ก็ครบเครื่องอะลิงว่า
ครบจริงๆนะ
ครับ นี่ไงยังมีติดอยู่หน่อยๆนะสีผึ้ง
อ๋อ
อันนี้ก็
เอามาปาด
อันที่ใช้ประจำ พี่เอมีเมียแล้วพี่จะทำไมวะ
ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่เนี่ยต้องทำยังไงต้องมีข้อห้ามอะไรไหมหรืออะไรยังไงไหมพวกผมเนี่ย
ครับ ไม่มีข้อห้ามอะไรเลยครับ ผมไปขอเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยท่านก็ไม่ให้มี ข้อห้ามอะไรอย่างที่ท่านเทศให้เราฟังนั่นแหละ ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ท่านก็พูดอยู่แค่เนี้ย ศีลสมาธิปัญญา
อืม
ก็คือหลัก พระพุทธศาสนาหลักแบบ
ครับ ครับ
กว้างๆครอบจักรวาลอะ
ทานศีลภาวนา
ทานศีลสมาธิ
ครับทานศีลสมาธิแค่นี้แหละท่านก็บอกอยู่แค่นี้แหละว่า วิชา ของหลวงปู่ผมก็เคยถามว่าหลวงปู่ถ้าเราจะอธิษฐานจิต พระเครื่องหลวงปู่เนี่ยจะสวดอะไร ท่านก็อิติปิโส
อืม
ง่ายมาก
เออว่ะ
แล้วก็มีบทหนึ่งที่ท่านเพิ่งให้มาก็คือ นะโมวิมุตตายัง
อ๋อ
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาหมายถึงการนอบน้อมต่อ ผู้ที่เสวยวิมุตติก็คือนอบน้อมต่อพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วก็ขอนอบน้อมต่อผู้ที่บำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุอรหันต์ทั้งหลาย แล้วก็มีคาถาอีกบทหนึ่งที่ท่านให้สวดต่อก็คือเป็นคาถา
สุริยัน
พลิกชีวิตก็คือสุริยันจันทังปมุจจสุราหูสุริยันจันทัง
ทางพระมุจสุ
ปมุจจสุ
พระราหู
ท่าน คือทุกคาถาเนี่ยท่านจะแปลให้ฟังด้วย
อืม
ท่านว่าขอพระราหูเนี่ยจงปลดปล่อยพระอาทิตย์ปลดปล่อยพระจันทร์ให้เป็นอิสระสว่างไสวงดงาม
อืม
ก็หมายท่านก็อธิบายต่อไปว่า ราหูเนี่ยเปรียบเสมือนกับโมหะ โมหะก็คือความมืดดำที่ครอบโลกครอบจักรวาลไว้อยู่ขอให้โมหะเหล่านั้นเนี่ย <coughs> หายไป เพื่อความสว่างไสวงดงามก็เหมือนกับคาถาที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองพลิกดวง
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
จากที่ดวงไม่ดีจากที่ดวง ตกก็สามารถใช้ตรงนี้ได้
อืม
โอ้คาถาหลวงปู่มีเยอะมากท่านสามารถหยิบอะไรขึ้นมาพลิกแพลงเล่นได้ตลอดเวลาหลวงปู่ท่านเป็นปราชญ์
คือเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญแล้วอะเหมือนการเขียนยันท่านไงเอาตัวนั้นกระโดดตัวนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ครับ ครับ
พี่เล้งนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ ลูกศิษย์ก้นกุฏิ
คน
มีหลักฐานอะไรยืนยันไหมว่า มีรูปคู่อยู่กับหลวงปู่สมัยวัยรุ่นอะไรอย่างนี้มีไหม
อ๋อผมนึกว่าคุณอยากได้รูปคู่อย่างอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปชี้หลักฐาน
เยอะแยะ เมื่อก่อนนี่ลิงก์นี่ คือถ่ายมาตั้งแต่กล้องโทรศัพท์ N70 ทุกวันนี้ก็ยังมีรูปอยู่มีตอนที่ผมกำลัง
โนเกีย
ปลงผมให้หลวงปู่ตอนนั้นพร้อมๆมประมาณม.5
เอา
มีครับผม
ผมอยากให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเนี่ย
โอ้ แล้วแบบ
อาจารย์ลิงเนี่ยก้นกุฏิจริงๆ
ถ่ายแล้วแบบ ติดแมวติดม้าเต็มไปหมด เดี๋ยวส่งให้ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับคือพระเครื่องหลวงปู่เนี่ยขอได้
อ๋อเหรอ
แต่ ขอให้รักษาคำสัตย์
อืม
หมายถึงสัญญาอะไรไว้เอ่ยวาจาอะไรไว้
ใช่ ใช่ครับ
ก็ต้องตามนั้น
อย่างลิงเนี่ยช่วงหนึ่งแบบลิงไม่ดีสถานภาพการเงินเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ย ลิงก็เลยขอหลวงปู่เลยหลวงปู่ลิงจะเลิกไฮโล
อ๋อก็เคยเล่นเหมือนกันชอบ
เคยเล่นเล่นธรรมดานี่แหละไม่ได้แบบเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่น ไม่เคยเสีย ก็ ถ้าเกิดผมเลิกไฮโลขอให้ผมเจริญรุ่งเรือง
เราเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
ถึงขั้นต้องไปขอว่าเราจะเลิกเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนแบบทดแทนจะขอหลวงปู่อย่างหนึ่งก็ต้อง
ครับ ใช่
ไม่
สละอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่คือ
มีซื้อหวยด้วยมีเอาพูดตรงๆเลยพนันออนไลน์ก็มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
จนแบบหลวงปู่ลิงขอถ้าเกิดลิงเลิกแล้วขอให้ลิงเจริญรุ่งเรือง ก็ หักดิบ ทุกอย่าง ก็เหมือน คือจริงๆแล้วพอเราเลิกเล่นก็ใช่ว่าเราจะหาเงินได้
อืมอืมอืม
มาก แต่พอเรารักษาคำสัตย์ เราทำให้มันได้จริงๆเนี่ย
ชีวิตก็เจริญขึ้น
ก็ ดีขึ้น
อ่ะคุณว่าต่ำหรือสูงอ่ะ
แหม
แกงเล่น
หลวงปู่อยากได้อะไรอีกไหมครับ
ลิงว่าหลวงปู่ไม่อยากได้อะไรแล้ว
พี่ลิงอยากทำอะไรให้หลวงปู่อีก
นี่ไงเรากำลังสร้างเลย
ก็คุยกับหลวงปู่ ล่าสุดคือลิงมาซื้อที่แปลงหนึ่งแล้วทุกครั้งที่ลิงได้อะไรใหม่ๆเนี่ยลิงอยากให้หลวงปู่มาแสดงความดีใจ ว่าเนี่ยหลวงปู่จากที่ไม่มีอะไรเลยอยู่กับหลวงปู่มาเกือบ20 ปีเนี่ยร้านทุกร้านลิงจะให้หลวงปู่ไปเปิดไม่ได้เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลเท่านั้นอยากให้ผู้เฒ่าเนี่ยมาเห็นว่า
ลูกเจริญขึ้นแล้วนะอืม
เราประสบความสำเร็จนะหลวงปู่ ซื้อที่แปลงหนึ่งก็เลยนิมนต์หลวงปู่มาฉันข้าวกลางที่เลย ซื้อแล้วด้วย ปรากฏว่าหลวงปู่ว่า ถ้าเป็นวัดจะดีนะ ผมก็เลยว่าเอาเลยหลวงปู่ผมถวายก็ได้ผมซื้อมาล้านเกือบ2 ล้าน ผมถวายเลยก็ได้หลวงปู่ว่าไม่เอา ถ้าอยากได้จะซื้อเอง ซื้อได้ไหม หลวงปู่ซื้อที่ต่อผมนะครับ
อืมใช่
ผมซื้อล้าน8ท่านซื้อล้านหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยโอเค
<laughs> ซื้อไปหรือยังซื้อไปหรือยัง
ซื้อแล้ว
เปล่าเผื่อจะได้ทำบุญด้วยผมอยากทำบุญ
พอท่านซื้อเสร็จปั๊บ ก็ไปโอนวันนั้นเลย อะไรทุกอย่างง่ายไปหมดเลยท่านไปโอนที่ดินเนี่ยเสร็จภายใน20 นาทีแล้ววันนั้นเองท่านก็เขียนชื่อที่ดินแปลงนี้ว่าสวนสำราญใจ แล้วก็เขียนด้วยว่าสถานที่ตั้งพระมหาเจดีย์หมื่นหินวชิรโสพลญาณท่านบอกว่าที่แปลงเนี่ยข้างล่างมีแต่หินเต็มไปหมดซึ่งเป็นความจริง
อืม
แต่ใต้ที่
ครับไถที่ไถเวลาไหนไม้กลายเป็นหินเนี่ยจะผุดขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วท่านก็บอกว่าให้ที่ตรงเนี้ย เป็นที่สำหรับการสร้างพระมหาเจดีย์เพื่อ บรรจุกระดูกของท่านเอง ผมว่าท่านก็คงจะหาที่ลงอ่ะ
อ่านึกออก
โอเคเข้าใจได้ละ
ครับ
บรรจุสังขาร
ที่ผมไปกับพี่เอเนี่ยคือผมเห็นว่ามีป้ายบอกเวลาว่า
ครับ ครับ
หลวงปู่สะดวกที่ตอนนี้ตรงนี้อย่างนี้การเข้าหาต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ
มัน
ก็ เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีการจัดสรรเวลาก็คือคนเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้กราบแต่พอหลังๆมาเนี่ยพอท่านมีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งเนี่ย
อืม
วันละเกือบพันคนก็มีครับ
มันต้องไอ้นี่ด้วยนะพี่เอนะช่วงนี้โควิดด้วยนะจะมากัน
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็ต้องระวัง
เยอะเนี่ย
ใช่ช่วงนี้ก็เลยปิดวัดแล้วก็มีการจัดสรรเวลาในการเข้ากราบก็คือตั้งแต่เช้าช่วงนี้บ่ายช่วงนี้แล้วก็พอเสร็จจากช่วงนี้ไปก็งดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็งดเป่าหัวงดนั่นนั่นนี่นี่
เออทำไมอ่ะพี่
เพราะว่าโควิดครับ หลวงปู่ไม่เคยเคาะหัวให้ใครเลย
เมื่อวานไปขอเนี่ย <laughs>
และอีกอย่างหนึ่งคือ
ป้าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าหลวงปู่ไม่เคาะนะออกไปก่อน
ใช่ใช่ครับ
ป้านู่นไปยกองค์นู้น
นอกจากหลวงปู่จะไม่เคาะหัวแล้วท่านก็ไม่ผูกแขนให้ใครด้วย
อืม
เพราะว่าท่านบอกว่าวิชาที่ท่านเรียนมาเนี่ยท่านเรียนแต่แก้ ท่านไม่เรียนผูก
อ๋อไม่เรียนผูกอ๋อโอเค
และท่านก็ไม่ผูกให้ใครผมเคยถาม คือหัวผมเนี่ยท่านเคาะอยู่แล้ว แต่คนอื่นๆเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่รู้ว่าคนคนนั้นห้อยพระอะไรอยู่
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามีครูบาอาจารย์องค์ไหนอยู่
เออ เห็นไหมก็ได้ยินเหมือนกันท่านก็บอกว่ามีครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่อย่าไปเคาะ
ครับ ครับ ใช่
คือความหมายคือไม่อยากไปทับอะไรกันแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เกรงใจครูบาอาจารย์องค์ที่ปกปักรักษาพวกเราอยู่ เพราะอันนี้ก็หัวเราอย่างเงี้ยครับ เกิดมีครูบาอาจารย์องค์อื่นเป่าขม่อมจอมขวัญให้เราแล้วเกิดท่าน
ไปทับกัน
ใช่ครับผม
หลวงปู่อุดมทรัพย์เขกซะบัลเริ่มเลยโป๊ก ผมจำเสียงดังลั่นเลย
ไม่ หลวงปู่เพิ่งมาหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่เพิ่งมากราบหลวงปู่นี่
ครับที่หลวงปู่อุดมทรัพย์มากราบหลวงปู่บ่อยๆเนี่ย มันมีเหตุการณ์หนึ่งหลวงปู่อุดมทรัพย์กับหลวงปู่ศิลาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อืม
หลวงปู่ศิลาไปเสกพระที่วัดหลวงปู่ขำไปนั่งธรรมาสน์พอนั่งเสกเสร็จปุ๊บท่านก็ลงมาแต่ท่านก็ไปหว่านข้าวตอกดอกไม้
อืม
คิวต่อไปที่ไปนั่งก็คือหลวงปู่อุดมทรัพย์
ในธรรมาสน์นั้น
ในธรรมาสน์นั้นหลวงปู่อุดมทรัพย์ก็ขึ้นไปนั่งนั่งได้ไม่ถึงผมว่าน่าจะ30 วินาที
ลงเลย
คนอยู่นั่นก็เต็มไปหมดท่านบอกว่าใครมานั่งตรงนี้ก่อนหน้าท่านเนี่ย เขาก็เลยชี้ไปใส่หลวงปู่ศิลากำลังหว่านดอกไม้อยู่ ท่านก็เลยลงมาจากธรรมาสน์เลยแล้วก็บอกว่าหลวงปู่เสกธาตุไฟแล้วผมขอเสกธาตุน้ำต่อนะ ท่านสะบัดมือจากสายสิญจน์เลยครับแล้วก็ขอให้หลวงปู่ศิลาเนี่ยเป่าหัวให้ทุกวันนี้ภาพทุกอย่างยังเก็บไว้หมดผมนี่เป็นคนที่แบบต้องทันเหตุการณ์นะผมต้อง <laughs> โอ้โห ต้องถ่ายให้ติดถ้าไม่งั้นเขาจะว่าโม้ก็มีรูปที่หลวงปู่เป่าหัวให้
อืมอืม
หลวงปู่อุดมทรัพย์
อืม
ท่านก็บอกว่าตั้งแต่ท่านเป็นหลวงปู่อุดมทรัพย์มาเนี่ย ท่านก็ไม่เคยให้ใครเป่าหัวให้นะก็มีอยู่ น่าจะ 4-5 รูปมีหลวงปู่สวง
อืม
หลวงปู่หมุน
อืม
หลวงปู่ขำหลวงปู่พัด
แล้วก็มาเป็นหลวงปู่
แล้วก็หลวงปู่ศิลา
ไม่อยากโดนเป่าโดนไล่ทั้งนั้น
ขออย่างดีไปไปไปเดี๋ยวมีครูบาอาจารย์อยู่เนี่ย
ครับ
ไม่แล้วหลวงปู่ไม่ได้พูดนะป้า
ป้า บ้างข้าง
ไข่ป้าคนนั้นเป็นไข่
ก็เป็นอุปถากด้วยกันเนี่ยแหละครับผมครับผม
อ๋ออุปถาก
อ๋อ
คือเป็นสายเดียวกับพี่นั่นแหละ
ครับ
อืม
โอเค
ครับ
ก็ประมาณนี้
วัตถุมงคลหลวงปู่ดีทุกรุ่นครับ
อืม
แต่อย่าเพิ่งเชื่อ
ถ้าให้เลือกห้อยล่ะถ้าให้เลือกห้อยเอางี้อาจารย์ลิงห้อยอะไร
ต้องใช้ก่อน ผมห้อยรุ่นแรก
นี่ไงเนื้อเงินใช่ป่ะที่บอกนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ห้อยเดี่ยวประจำครับแต่ถ้าไม่มีรุ่นแรก
อันนี้คือสร้อยนี่คือสร้อยประจำนะ
ครับผม
ผมก็ภาคภูมิใจนะหนึ่งในสร้อยประจำนี่ก็
เอาแยะเอาแยะมึงเอาแยะ
เอ้านี่
มึงเอาแยะ สมเด็จเหรอ
ก็มาจากผม
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วในคอตอนอันองค์เนี้ยครับ
ก็ อันนี้เป็นล็อกเก็ตหินอ่อนครับล็อกเก็ตหินอ่อนอันนี้ก็บรรจุมวลสารค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เอาไว้ใช้เองเหมือนกัน
อืม
ครับ
แล้วแต่กรณีไหม
ก็
เวลาเปลี่ยนองค์นั้น
เปลี่ยนห้อยเปลี่ยนใช้ก็จะมีรุ่นแรก มีเหนือดวง
อืม
ครับ
มี นี่แหละพระอุปคุตมีกายทิพย์มหาโชคอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสลับใช้ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผม อีกอันหนึ่งที่หลวงปู่ท่านทำดำริทำเองก็คือ โชคเหนือเมฆตั้งชื่อรุ่นเอง
อืม
ออกแบบเอง ข้างหลังเป็นยี่กอหง
อ๋อ องค์ที่เป็นแปดเหลี่ยม
ใช่ครับ
เอามากันใหญ่โตแล้วสนุกสนานกันแล้วทีนี้
สนุกสนาน
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ
โอเค
ทำ
ตอนนี้หลวงปู่กำลังสร้างมหาเจดีย์อยู่ทั้งศาลาทั้งทุกอย่างน่าจะหมด
อ่า
เงินอยู่ประมาณน่าจะต้องมี30ล้านพวกเราก็ช่วยๆกันครับผมก็กำลังจะมีวัตถุมงคลรุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
โอ้ ครับ
ครับผมแล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นฉลองอายุวัฒนมงคล
อืม
ในเดือนตุลาคมแล้วก็ที่จะออกเร็วๆนี้ก็คือ เหรียญสุริยันจันทรานี่ก็วิชาท่าน
กะลาเนี่ยนะใช่ไหมที่
สุริยันจันทรา
เห
ไม่ใช่คนละ
รียญสแตมครับสุริยันจันทรา
อ๋อ อ๋ออ๋อที่พลิกอ๋อเห็นเลย
พลิกแผ่นดิน
สวยๆนั่นนะ
ท่านคือลิงก็อยากจะไปพลิกชีวิตนั่นนั่นนี่นี่เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นการสร้างบ้านให้คนจน
อืม อืม
ครับผมน่าจะร่วมๆ30หลัง ครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็จะสื่อสารผ่านช่องทางของเราให้เพื่อนๆรู้ในสายของหลวงปู่มหาศิลาไปเรื่อยๆ
ครับ ไม่ต้อง โฆษณามากเท่านี้ก็ดราม่ากันเต็มไปหมดว่า
อะไรเหรอ
ใช่ใช่ดราม่าเยอะ
พระมันไม่พอ
ในขาวต้องมีดำในดำต้องมีขาว
อ่าใช่เพราะว่าพี่จะชอบพูด
ครับ
เพราะว่าในเพราะมันคือหยินกับหยางมันต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องอยู่คู่กัน
ครับครับ
โลกมันต้องอยู่คู่กันมันก็เหนื่อย
มองไม่เห็นหยินมันก็ไม่รู้หรอกว่าหยางคืออะไรถูกปะ
ครับ
แต่ก็มีอย่างเงี้ยอย่างองค์ที่ผมท้อนะถาม ต้นถามทีมงานได้ว่าวงการพระเครื่องเนาะบางทีเราก็ท้อแต่ว่าเราเจอครูบาอาจารย์ที่ดีอย่างเงี้ยเราก็มีกำลังใจขึ้นมาก็ยังมีพระแท้ยังมี
ครับ
กำลังใจให้เรา
กัลยาณมิตรที่ดี
ผมก็คุยกับพระนะเอาจริงๆสมเด็จเนี่ยจำได้ไหมที่ใน
ครับ คุย
เราก็บอก
ถ้าคนห้อยพระด้วยความศรัทธาน่ะ ก็คุยอ่ะ
แล้วท่านตอบไหม
ไม่ตอบ
คุณ
<laughs> ก็คุยคนเดียว
ถ้าตอบคุณจะห้อยไหมไม่ห้อยแล้ว
โอ้โห นี่มีเหรียญรุ่นหนึ่งพูดได้นะเดี๋ยวจะพูดไปจะหาว่าอวด อุตริ
พอก่อนเถอะพ่อ
เดี๋ยวเรา
เหนื่อยแล้ว
ไปกินไก่ต้มเดี๋ยวเราคุยกัน
โอ้โห เสียงดังออกมาจากตู้เซฟเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โหหนีเกือบไม่ทัน
เอาแยะเปิด ประเด็นนี้มากันเดี๋ยวกูอยากรู้อีก
ลูกน้องลูกน้อง
มีนะหลายๆอย่าง
จริงๆครับ
ก็ ครูเล็กก็ยังเคยพูดไงในตอนหลวงปู่หมุนที่บอกส่องแสงออกมา
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวในวาระโอกาสต่อไปแล้วกันเนาะเพื่อนๆก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนอ่ะ
ครับ
ครับ
มันเยอะแยะ
ครับ
ไม่งั้นยาวสนุก
ไปหมดแล้ว ไม่เกรงใจอาจารย์ลิงเดี๋ยว
ยาวครับ
ไว้โอกาสหน้ามาคุยจะได้มีเรื่องมาคุยกับอาจารย์ลิงใหม่ไม่งั้นคุยหมดมั้งก็ด้วยบารมีของ
เยอะครับ
หลวงปู่พระมหาศิลาครับ
องค์หลวงปู่มหาศิลาก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลิง
ขอบคุณอาจารย์ลิงมากครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณพี่ต้นครับขอบคุณพี่เอครับขอบคุณครับ
แล้วก็มีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมอาจารย์ลิงอีกก็ฝากติดตามเหมือนเคย
นี่ผมจะมาพักรีสอร์ทเขา
โอเคถ้าเสร็จแล้วก็จะมาพักฝากติดตามส่องอย่างเซียนด้วยกันครับแล้วเรา
ครับ
ได้ครับผม
จะเป็นเซียนไปด้วยกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์ลิงทีบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ต้น
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับคุณ
พี่เอครับบ๊ายบ
ครับขอบคุณค
ครับ
าย
รับขอบคุณครับ